สวัสดีครับผมกินเที่ยวฮาเฮ by joe channel ครับทักทายพ่อๆกันอีกแล้วท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ กำลังติดตำบอก เมื่อเป็นตำบอกหยังดอกกำลังติดตำพริกครับผมพริกแห้งพริกสด แล้วก็กระเทียมครับผม เมนูเด็ดๆของเราวันนี้ก็จะคือเมนู ยำปลาหมึกแหละครับผมพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะมาแซ่บๆกันเด้อเดี๋ยวก็จะตำพริก กับกระเทียมมันแหลกก่อนครับผมมีทั้งพริกแห้งพริกสดเลย โอเคครับผมละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำการยำเลยทุกคน มายำน้ำกันครับ การขอพริกออกก่อนเลยครับนี่เอาละเอียดประมาณนี้พอใส่ในกะละมังเขาเลย เผ็ดซีดซาดแน่นอนวันนี้เครื่องพริกแห้งพริกดิบเนาะ เด็ดเด็ดวันนี้เราโอเคเดี๋ยวมาปรุงรสกันครับผมเริ่มต้นจากน้ำตาลทรายก่อน ใส่ประมาณนี้พอ เพราะว่าเขาจะมีน้ำตาลปี๊บอีกอยู่น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปเลยบีบใส่ครับเพราะว่าถุงมันแตก นี่ครับประมาณนี้แล้วก็จะมีน้ำปลาครับผม น้ำปลา สองทัพพี สำหรับนี่ก็จะมีน้ำปลาแดกพร้อมครับผมน้ำปลาแดกใส่เข้าไปเลย นัวไปก่อน สองทัพพีกันในปริมาณที่เหมาะสม ขาดบ่ได้ความแซ่บนัวแซ่บนัวแซ่บนัวผงชูรสครับใส่เข้าไป ใส่นิดเดียวพอครับไม่ต้องใส่หลาย แล้วก็จะมีน้ำบักนาวครับนี่ขาดบ่ได้เลยความเข้มความหวาน ต้องมาตัดสมกับน้ำบักนาวครับผมใส่ไป2หน่วยครับบีบลงไปเลย น้ำดีพร้อมบักนาว เป๊ะตามสูตร สำเร็จ โอเคครับผมตอนนี้ไล่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวซิมรสมันก่อนแล้ว เปรี้ยวๆ เค็มๆนัวๆจี๊ดจ๊าดมารสชาติลงตัวแล้วครับนี่เราก็จะมาใส่ปลาหมึกไปเลยครับทุกคนนี่ปลาหมึกเขาเป็นปลาหมึกสายแล้วครับทำความสะอาด ลวกมาอย่างดีแล้วแล้วก็จะมีมะเขือเทศครับผมมะเขือเขือใส่เข้าไปเลย คลุกเข้าให้เข้ากันทีนี้ มาคนคลุกเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับใส่ถาดครับผมทีนี้ เทใส่ถาดกันเลย ช่วงจานลงไปเลยครับ เต็มถาดพอดีทุกคนเอ้ยสุดยอดดี นี่แหละมาแล้วครับสำหรับ ยำปลาหมึกแซ่บๆพริกแห้งกับไอ joe channel ว้าวว้าวว้าวแซ่บแน่นอนครับผมไปเสิร์ฟขึ้นโต๊ะไปแซ่บๆกันครับ เหงื่อแตกเหงื่อไหลแล้วนี่ตอนนี้ <laughs> แค่ซิมคำสองคำหนึ่งเนี่ย สำหรับเมนูเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วครับ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมกะหากับข้าวกับปลามากินนำกันนะครับเด้อ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับ มามาครับ มาแซ่บๆกันครับ เสิร์ฟขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อย บ่ต้องรีรอหรือพูดพร่ำทำเพลง มาแซ่บๆกันเลยครับผม สวดๆนำกัน นี่ ขออนุญาตลุยมือเลย แซ่บๆนำกันครับ อ่ะ ลุยแล้ว น้ำยำเด็ดมากครับ มีความเปรี้ยว ความนัว และความหวาน กลมกล่อมมากๆเลย กินกับผักเข้ากันมากเลย กับปลาหมึกนี่ที่กรุบๆเลย เฮาลวกเลยพอดีอะ จังหวะดีมาก ตอนนี้เป็นช่วงลงไฮ่ลงนาผม นั่งอยู่ข้างทุ่งนาจะมีเสียงรถไถแน่ <laughs> รถไถแล่นไปแล่นมา สวนซานสวนซานไปหมดครับ แถวบ้านนอกเขาเนาะ ไปครับ ลุยกันไปแซ่บๆ หวานเข้ากัน โยนอยู่ เข้าตาคือ ขนาดว่ามันกินขนมจีนเลยครับ บ่แซ่บดอก ฮ้อนๆ ซื่อๆ ปาด <laughs> ได้การอีหลี โอ้ย มันหมานแต่เช้าเลยเนาะนี่เนาะ คำโอเลยครับ หนุ่มเอาสิเนาะ ครับครับอร่อย ถึกใจเฮาซื้อเฮาเฮอ โออิชิมีหมดทุกแบบ very good <laughs> ไปครับตุ่มใส่กัน ยัดเข้าปากรส ลุ่นลุ่นลุ่น ตุ่มเข้ากันครับ มันจะ ยำยำห่อน้ำปลาแดกครับเข้มข้นมาก ปุ่มเขาครับโอ้พริกไหลเลยวะ สีสันครับ แซ่บสดเดือดได้เลย จัดอีกสามตัวครับผม แซ่บๆ เอาจะพาทุกคนมาพอแซ่บพออิ่มเนาะ มาลุยๆนำกันครับ เขาของปลากะกินแซ่บๆนำกันครับผม ไป จัดไปครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากมายที่เข้ามาชมจนจบคลิปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แซ่บๆนัวๆไปนำกันกับไอ้ joe channel นะครับ ว้าว สุดยอดเลยมื้อนี้แซ่บสดเดือดอีหลี จังใดก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิป แนะนำคลิปเมนูใหม่ๆกับไอ้ joe channel เลยครับ เด้อว่าอยากให้โจเฮ็ดเมนูหยังเนาะ สำหรับคลิปนี้ โอ้ แซ่บสดเดือดมาแล้วครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม โอ้ แซ่บแฮง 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 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอา